สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor_Or_For นะครับ วันนี้ก็ เวลาเป็นเวลาเที่ยงพอดีฮะ กิจกรรมก็คือ ค้นหาสกิน zata S Dreamer นะครับ โอเค เราไปดูกฎของกิจกรรมเลยนะครับ เขาบอกว่า ให้เราเนี่ยเลือกรางวัลทั้งหมด 3 ชิ้นนะทุกคน อยากได้อะไรสกินอะไรก็เลือกกันไปนะครับ หลังจากนั้นจะเป็นไงต่อ ก็ให้เลือกแผ่นป้ายมันก็คือรังผึ้งดีๆนั่นเองนั่นแหละครับ เลือกแผ่นป้ายค้นหาแรงบันดาลใจในการทำสตรีมเมอร์นะฮะ เปิดได้สูงสุด 5 แผ่นก็เปิดป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กไป เมื่อเปิดแผ่นป้ายครบทุกอันจะได้การันตีรางวัลใหญ่นั่นคือ zata S Dreamer นั่นเอง ทุกป้ายนะคนฮัลโหลทุกป้าย แล้วก็ของรางวัลระหว่างทางฮะ เปิด 3 ป้ายจะได้อีโมจินะครับเปิด 6 ป้ายได้ท่าเต้น เปิด 9 ป้ายได้ สกินคีล่าที่เป็นฮาโลวีนนะครับ หรือไม่ก็ฉีที่เป็นเหมือนดารุมะนะ โอเค ประมาณนี้ ก็ อ๋อ โอเค เลือก 8 ถ้าคือเปิดครบ 8 ช่องเนี่ย จะการันตีสกินที่เราเลือก 1 สกินนะ โอเค ตามนั้นไปทุกคน อันเนี้ย มันเหมือนกิจกรรมรอบก่อนเป๊ะๆเลย ซึ่งถ้าเหมาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 3,400 ถึง 3,500 คูปองนะ ก็ถ้าใครอยากเหมาก็จัดไปทุกคน เดี๋ยวผมลอง ผมต้องเลือกเป็นลูกแก้วนะ เพราะว่าไม่มีอะไรให้เลือกเลยนะครับ โอเค เลือกไปเสร็จ ก็ตามนี้ไปทุกคน ของรางวัลก็นี่อยู่ ก็คือเลือกนะ 5 ป้าย ค้นหาแรงบันดาลใจนะ ปากค้นไปปรึ้งไปนะครับ โอเค ก็ กิจกรรมมันเหงาๆนะทุกคน เราไป part ต่อไปเลย เป็น part รีวิวเอฟเฟกต์นะครับ ส่วน part หลังสุดเนี่ย ผมจะเทียบซาต้าทุกสกินเลยนะ แล้วก็ทุกเอฟเฟกต์เลย ทุกคนไปตัดสินใจดูได้เลยว่าเอฟเฟกต์ไหนมัน โอเคประมาณไหน หรือว่าอยากจะเอาซาต้า S Dreamer นี่ก็จัดไปได้นะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต นี่ซีนเปิดตัวก็คล้ายๆตัว Ravil S Dreamer นะครับ สวยทุกคน อันนี้คือ มันก็คือที่สุดของซาต้าแล้วแหละ แต่ถ้าไม่มีงบหรือยังไงก็ประหยัดไว้ทุกคน นะ เราไปดูกันเลยโมเดลเนี่ย ก็คือเป็นการเดินสวยนะ ปีกมีความเรืองแสงเป็นแบบไฟ RGB นะครับ เหมือนคอมเซ็ตแบบนี้เลยนะ ผมก็สีเขียว ใช้ได้ใช้ได้ทุกคน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
นะ โอเค มาคราวนี้เรามาดูที่ skill นะครับ skill หนึ่งเนี่ยผมก็จำ
All my fiction is drawn from real life.
ได้ว่าสวยนะ นี่เป็นการปา มีตุ๊กตาวิ่งไปนะ แล้วก็มีสมุดไปฟาดเปี้ยงเข้าไปฮะ ส่วนขากลับมาฮะ เป็นการสร้างพายุหมุน แล้วก็มีตุ๊กตาอะไรไม่รู้เดินกลับมาหาเรานะครับ
A storm of words!
โอเค ดูท่า warp ก่อนเลยก่อนไปบินนะ ท่า warp ก็เป็นการนอนในเตียงนุ่มๆ ทุกคน โอ้โหฉันสบาย และแล้วก็มีแมวมาปลุกบอกไปทำงานได้แล้วยาฮูนะครับ โอ เค
Writing isn't so bad,
คราวนี้เรามา ดูการบินนะครับ
apart from the blackened deadlines. Words! The horror will get you!
นี่บิน 3 stack นะฮะ
Rejected!
ไป นี่นะฮะ การบินนะ ก็สวยแหละ
A storm of words! Feel the power of inspiration!
กลับบ้านไปก่อนได้นะครับ
The horror will get you!
โอเค ประมาณนี้นะทุกคน
Words! Heed my command!
ไป โอเค ก็สวยงามตามท้องเรื่องไปนะ กับราคา 3,500 นะผมเข้าใจว่าอย่างนั้น
You're just some filler character.
แต่ถ้ามีราคาที่แน่นอนมีคนสุ่มเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาแปะตรงปักหมุดของคอมเมนต์นะครับว่าเท่าไหร่ โอเค วันนี้ก็คลิปสั้นจัดๆทุกคนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เราตัดมาใน part การรีวิว skin นะครับ ของ skin ทุกอันของซาต้านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูทีละอันเลยว่า skill แต่ละอันเป็นยังไงนะครับซาต้าเนี่ยมีทั้งหมด 6 โมเดลนะครับคน เริ่มจากตัว original กันเลย ไปดูกันฮะว่าโมเดลแล้วก็เอฟเฟกต์ skill มันจะเป็นยังไงนะ โอเค โมเดลเนี่ยก็ชิวๆไปนะครับทุกคน ก็ตามนั้นแหละตัวเปล่ามันก็จะประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะว่าเอฟเฟกต์มันจะอลังการแค่ไหนนะ มันจะอลังการได้ไงนะ original นะ โอเค skill 1ปาไปนะฮะ เป็นเหมือนพายุแล้วก็เป็นระเบิด ตรงปลายนะครับ
I will finish what I started.
skill 2นะฮะ 2ชนกัน1 stack ก็ระเบิดพวกเปรี้ย บินนะฮะ
The wind.
โอเค การบินก็จะเป็นวงอย่างนี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับซาต้านะ ถ้า warp อันนี้ก็ไม่มีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป skin ต่อไปกันเลยครับผม
My destiny, the wind
โอเค skin ต่อไปก็เป็น skin heroic นะครับ
and the ocean.
Soldier Fortune นะครับ ให้คุกกี้ทำในกันนะครับ โอเค ไปเราไปดูเริ่มมีหมวกฮะ เริ่มมี prop นะ ตอนนี้ โอเค นี่ก็เริ่มเป็นแบบ เป็นยามนิดๆนะฮะ โอเค เป็น Soldier Fortune นะ ทหารแห่งโลกอนาคตนะครับ นี่ skill หนึ่งปาไปเหมือนเดิมครับ ไม่มีเอฟเฟกต์นะ
These chains
แล้วเป็นพายุหมุนกลับ มา
cannot keep me down.
2 มันก็ระเบิดแบบเปี้ยนิดหน่อยฮะ เหมือนไฟช็อตนะ โอเค
The wind cometh!
ไปทุกคน นี่ ก็การบินครับประมาณนี้นะครับ
The wind!
โอเค
First
แล้วก็เรามาดูท่า
The breeze will carry your soul away.
warp กัน เลย ไม่มีครับ แต่มันยืนเท่ๆดีนะ แบบก้มหน้าแบบ <laughs> ผมว่าก้มเยอะไม่ได้ฮะ หัวล้านนะ โอเค ไปดู skin ที่3เลย น่าจะเริ่มมีเอฟเฟกต์มาบ้างแล้วแหละนะ skin ต่อไปนะครับ
The wind,
แล้วก็เป็น
and the ocean, the wind,
skin ใน limited เป็นแบบว่า แก๊งม่วงนะครับ
and the ocean, all mine.
Interstellar Crossing นะครับ นี่ครับ skin ชุดนะของมีเวเลส มีดาซี่ มีซาต้า แล้วก็มีอะไรอีกตัวหนึ่งนะจำไม่ได้ละ โอเค เราไปดูโมเดลกันเลย เริ่มมีปีกทองๆนะ เริ่มเงานะทุกคน เฮ้ย เพิ่งรู้เนี่ย skin นี้สวยอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย โมเดลนะ มีแบบว่าความเรืองแสงฟอบแฟบฟอบแฟบนะ เราอัปเกรดไม่ถึงอีก โอเค ไปฮะ ไปดู
These chains
skill หนึ่งเอ้ย เป็น แบบเป็น
cannot keep me down.
นกบินออกมาสีม่วงๆนะ ใช้ได้นะ
The wind is at my command!
เฮ้ยแค่นี้จริงๆ อันนี้ก็เริ่มสวยนะครับ
Bang!
นี่เป็นพายุหมุน
Cyclone!
เริ่มพายุเริ่มมีแบบเอฟเฟกต์นะฮะ โอเค ท่า warp ดูก่อนเลย ไม่มีแน่นอนนะครับ ท่า warp นะ โอเค ไปฮะ
I will finish what I start.
บิน ซาต้าแอร์ไลน์ของเรา เก็บ5 stack บิน
The wind!
ยี่โอเค เรียบร้อยนะครับ
The breeze will carry your soul away.
นี่ก็ เริ่มสวยแล้วนะทุกคน จริงๆอ่ะ ถ้างบไม่เยอะเอาประมาณนี้เริ่มพอได้แหละนะ เราไต่ระดับไปฮะ นี่ skin ที่อะไรนะ3หรือ4ไม่แน่ใจนะ3มั้ง ดูผิดครับทุกคนขอโทษ
My soul is sword.
skin ต่อไป
My soul is sword.
อันนี้ก็เริ่มสวยนิด นึง คืออันนี้ของเป็นแบบแก๊งพระอาทิตย์นะครับ
It cannot be shackled.
ชื่อว่า Sunlight God นะฮะ โอเค ก็คือเป็น skin เซตเดียวกับอิลูเมีย มีอเลนนะ โอเค ประมาณนี้ เราเริ่มดูโมเดล อันนี้ไม่ค่อยมีความวิ้งวังนะ แต่ว่าเป็นแบบแนวแดงเลือดหมูเลือดหมูนะฮะ เป็นนกอ่ะ เป็นนกตัวจริงนะฮะ ถ้าใครไม่อยากนกก็อย่าเล่นซาต้านะครับ อันนี้เป็นปล่อยนกไปสีทองทองแดงแดงนะฟีนิกซ์นะ
No mountains are too high to climb.
เหมือนนก ฟีนิกซ์ โอเค พายุหมุนก็เป็นสีทองนะทุกคน แปลว่ามันชนกันน่าจะ สวยนะ
The wind is at my command!
นี่ก็ มีระเบิดเป็นแบบเหมือนเกล็ดพระอาทิตย์นิดหน่อยนะ คนดูแล้วกัน
With the wind! Cyclone!
ไปโอเคประมาณนี้นะ ส่วนท่า warp คิดว่ายังไม่มีนะครับ เพราะเป็น limited ส้มนะครับ ก็เหงาๆไป นี่แต่มีเอฟเฟกต์หัวใจของ warp ของผมขึ้นมานะครับ โอเค ไปเอฟเฟกต์ต่อไปตัวที่ 5 นะครับ อันนี้ง่ายกว่าเทลเยอะ เทลมีสัก10 15 16 อันเห็นแล้วท้อใจนะ แต่ว่าโอเค เนี่ย ผมจะตัด
The wind
part นี้เป็น
my soul is soul.
appendix คลิปรีวิว skin ซาต้าไปเลยนะครับ
It cannot be shattered.
อันนี้ชื่อ Vulture Gift นะฮะ เป็น skin ของ AIC ของปี 2022 นะ น่าจะต้องมีเอฟเฟกต์จัดเต็มนะ แต่น่าจะไม่ถึงท่า warp นะครับ โอเคโอ้ยโหอันนี้เอาเรื่องนะ ปีกมีแบบว่าความแบบสะท้อนแสงนะครับ เนี่ย เดินปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ โอ้โห ตัวสีโมเดลก็เอาเรื่องนะครับนี่โห แล้วก็ปล่อยเป็น
The wind is at my command!
ไม่ใช่เป็นนกนะฮะ ปล่อยเป็นแบบเหมือนโล่รางวัลอะไรอย่างงี้นะ
These chains
สวยครับทุกคน
cannot keep me down.
อันนี้ก็ เป็นพายุ โอ้ สวยนะ
The wind cometh!
นี่ตอนระเบิดก็คือเป็นสัญลักษณ์ของไอตัว AIC นะ ไปดูการบิน
Cyclone!
นะฮะ
The wind! The wind!
ก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็ ถ้า warp ก็ไม่ น่ามีนะ
Breeze will carry your soul away.
ครับ เหงาเงาเป็นน้องเพนกวินมาฉันอยู่กับเธอนะ โอเค ก็แต่ว่าโมเดลสวยแล้วนะอันนี้ ใกล้เคียงไงตัวสีม่วงแหละโมเดลสวยบาย ไม่มีงบ อันนี้ก็ได้สีม่วงก็ได้นะทุกคน แต่ไอตัวพระอาทิตย์เนี่ยสวยตรงท่านกอย่างเดียวนะ อ่ะ ไปอันสุดท้ายนะครับ
My destiny.
คือพระเอกของเราในวันนี้ด้วยนั่นแหละ โอเค
Welcome to my world.
อ่ะ ก็ คือ S Dreamer zata นะครับ สตรีมเมอร์หนุ่ม zata สุดแล้วแบบฉากเปิดตัวมันก็เร้าใจนะทุกคนนะ ก็เวลาเล่นก็ต้องเล่น skin นี้แหละ ถ้าซื้อมาแล้วนะ อ่ะ ก็มาอยู่กับ skin สุดท้ายนะครับ คือ skin S Dreamer นะครับ โมเดลเนี่ยก็ฟุ้งฟิ้งนะ น่ารักนะทุกคนตามสไตล์นะ
All my fiction is drawn from real life.
ของแพงที่สุดนะครับ นะ แล้วก็ skill หนึ่งเนี่ย เป็นการปา
Rewrite.
เนี่ย เป็นแบบเหมือนตัวตุ๊กตุ่นตุ๊กตาเลยแล้วก็ไปเอาหนังสือไปแบะเข้าไปนะฮะ ตรงปลายทางนะ ส่วน skill ที่2เนี่ยก็เป็นการสร้างพายุ แล้วก็มีตัวตุ๊กตาเดินกลับมาหาเราก็แก๊ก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 นะฮะ โอเค แล้วดูการ stack ชนกันมันจะเป็นไง
I hope my new book lives up to the hype.
ก็ไม่ได้มีอะไรฮะ มีระเบิดเปรี้ยนิดหน่อยนะ โอเค แล้วก็การ dash นะ โอเค อ่ะ ต่อไปคือการบิน
A storm of words!
อ๋อยังบินไม่ขึ้นนะทุกคน
The power of inspiration!
บินนะก็เต็มเต็มไปนะ ก็
The horror will get you.
มันก็สวยนะทุกคนแต่ว่ามันก็แพงไปหน่อยสำหรับน้องๆเด็กๆนะ แต่ถ้าใครทำงานแล้วก็ถัดไปได้นะ โอเค ก็สุดท้ายนะครับท่าวาร์ปนะ สวยแน่นอนเพราะว่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่เป็นการนอนบนเตียงฮะ แล้วก็กระโดด น้องแดงน้องแดงฮะ
I need rest.
แล้วก็มีแมวมากระโดดทับเพื่อปลุกฮะ
Mr. B.
แล้วก็รีบทำงานไปเลย
The cat is called Mr.
โอเคฮะ จบกับการรีวิวสกินซาต้าทุกอันแล้วนะครับ
B, and he's the first
ถ้าชอบ
แนวป้องกัน
ไงก็
character I ever created.
ศัตรูหายไปแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะ โอเค วันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี